ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เอนเดอร์แมนนั้นไม่ได้พบกับนายกมาสักพัก เขาเลยออกตามหานายก และเขาก็ได้พบกับนายก แต่พบในรูปแบบของหลุมศพ หลังจากที่เอนเดอร์แมนนั้นเห็นหลุมศพของนายก เอนเดอร์แมนรู้สึกเสียใจมาก รู้สึกเหมือนว่าเขานั้นไม่เหลือใครสักคนในชีวิตเขาแล้ว รู้สึกโดดเดี่ยว เขาเลยต้องการที่จะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ในขณะที่เขากำลังเดินกลับนั้น เอนเดอร์แมนก็ได้คิดฟุ้งซ่านไปมา เพราะในตอนนี้เอนเดอร์แมนรู้สึกสับสนและไม่เหลือใครแล้ว ความรู้สึกของเขามันก็เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ที่หมู่บ้านร้าง พอเอนเดอร์แมนลองนึกอีกที เขาก็รู้สึกเอะใจกับอะไรบางอย่างที่ผ่านมา รู้สึกได้ว่าความโศกเศร้าและความเสียใจของเอนเดอร์แมนนั้น จะไปกระตุ้นกับความทรงจำที่เลือนหายไปของเอนเดอร์แมน
คือถ้าเราลองเอาทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาเชื่อมโยงกัน เรื่องแรกที่เรารู้ก็คือ เวลาเราใส่ชุดเกราะ มันจะพาเราไปหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มันเหมือนเป็นการต่อสู้เหมือนสงครามอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วผมก็ดันบังเอิญเดินไปเจอหมู่บ้านที่มันเป็นหมู่บ้านคล้ายๆกันเลยอ่ะ ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามันคล้ายกันอ่ะ เฮ้ยทุกคนลองนึกตามนะ คือ หลังจากที่ผมไปหมู่บ้านร้างที่เป็นไม้สีน้ำตาลนั้นมา ผมก็ได้เจอกับคุณหอยใหญ่ๆนะ เขาบอกว่าที่นั่นน่ะ เคยเกิดสงครามมาก่อน มันมีสงครามเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนั้น แล้ว ถ้าเราลองเอามาเชื่อมโยงกันดู หมู่บ้านนั้นอาจจะเป็นหมู่บ้านที่เราใส่ชุดเกราะแล้วเราย้อนไปที่นั่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับผมหรือเปล่า แต่ถ้าผมลองนึกดีๆอ่ะ ตอนตลาดเปิดอ่ะ ตอนงานตลาดอ่ะ ที่มันมีการจัดตลาดกันเกิดขึ้นอ่ะ หลังจากตลาดอ่ะมันปิดแล้วเออ ผมกำลังตกปลาอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงที่ใส่ชุดเหมือนสีเขียว ไม่ก็สีดำอะไรสักอย่าง เดินมาหาผม แล้วก็บอกว่าสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหมือนกัน แต่อยู่ดีๆเขาเล่าว่าเขาอ่ะมีคนมาช่วยเขาไว้ไปอยู่บ้านด้วยอะไรเงี้ย เขาก็จำอะไรไม่ได้เหมือนผมเลยอ่ะ คือเรา เท่าที่ผมรู้อะนะ คือตอนผมกำลังนั่งคุยกับเขาที่ที่ที่ตกปลา ผมกำลังตกปลาอยู่อะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นใส่เสื้ออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาหัวแดงๆอะครับ เขาน่าจะเป็นราชามะเขือเทศหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาเขาก็เดินมาเขาก็บอกว่าผมหน้าตาคุ้นๆเหมือนคนในหมู่บ้านของเขา หรือว่า เราเราเป็นคนในหมู่บ้านนั้นหรือเปล่า หรือว่าเรา เรา ไม่ดีวะ หรือว่าเรา เราอยู่ในสงครามมันหรอ แล้วเราเป็นฝั่งดีหรือฝั่งร้ายอ่ะ แต่จากที่คิดเราโดนไล่ซะขนาดนั้น เขาน่าจะเป็นฝ่ายที่จะมาบุกเรานะ
อ๋อ กว่าจะจำได้ ผมว่าผมจำทุกอย่างได้แล้ว ได้เวลาเข้าสู่สงครามแล้วสินะเรา